จุฬาภรณ์พราวเพริศบรรเจิดล่า วลัยลักษณ์เลิศกัญญาสง่าศรี อัครราชชาญศาสตร์ศิลป์ปิ่นธานี กุมารีขอจงทรงพระเจริญ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม Miracle Channel
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพระเครื่องเมืองสยามกับผมธัญนพตระกูลโชคดีครับรายการดีๆนะครับที่จะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการยอมรับจากสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยครับเราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ต่างๆนะครับในเรื่องราวของพระเครื่องพระบูชาไทยเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้นำสาระความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการนิยมสะสมพระเครื่องพระบูชาของคุณผู้ชมนั่นเองครับเรายังคงอยู่กันที่ชมรมพระเครื่องพระประแดงนะครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าที่นี่นั้นเติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับในระยะเวลาเกือบๆ3 ปีครับยังมีพื้นที่ที่เปิดใหม่นะครับในอนาคตที่จะรอให้คุณผู้ชมที่มีความสนใจอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับอยากจะมีอาชีพอยากจะมีรายได้นะครับยังไงลองมาติดต่อกันดูและวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบเจอกับเรื่องราวที่หลากหลายหลังจากที่เราได้ไปติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นพระยอดนิยมในพื้นที่ของพระประแดงนะครับพระยอดนิยมทั่วประเทศวันนี้ครับผู้เชี่ยวชาญท่านนี้จะมาพูดคุยถึงประเด็นของพระกรุนะครับวัดเจ้ามูลนะไปดูกันว่าเรื่องราวนั้นจะนำเสนอในแง่มุมไหนอย่างไรนะครับเราไปพบเจอกับผู้เชี่ยวชาญท่านนี้กันเลยครับคุณณัฐพุทธคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่ณัฐนะครับผม
ครับผม
วันนี้จะมานำเสนอเรื่องราวของพระกรุวัดเจ้ามูล
ใช่ครับผม
นะครับนี่โอ้โหนี่เปิดกรุมาเยอะเลยนะพี่
เปิดกรุนะครับผมจำนวนก็เป็นร้อยองค์นะครับผม
ครับผม ฮะ ที่นำมาในวันนี้
นำมาในวินี้ครับผม
ครับผมและถามย้อนกลับไปกรุวัดเจ้ามูลเนี่ยตอนแตกนี่คือกี่องค์ที่เขาเจอเนี่ยหลักอะไร
หมื่นกว่าองค์ครับผม
หลักหมื่น
หลักหมื่นครับ
ครับ
กรุนี้เนี่ยกรุของวัดเจ้ามูลเนี่ย เดิมทีเนี่ยวัดเจ้ามูลเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่นะครับผม
ครับ
สร้างเนี่ยในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ครับ
อยุธยาตอนกลางนะครับ
ครับ
ส่วนวัดเนี่ยที่ชื่อวัดเจ้ามูลเพราะว่าในสมัยของรัชกาลที่3เนี่ยมีหม่อมคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ชื่อเจ้ามูลเนี่ยท่านได้สร้างกุฏิเนี่ยเสนาสนะเนี่ยเขาก็เลยตั้งชื่อว่า
ครับ
วัดเจ้ามูล
วัดเจ้ามูลก็คือยกย่องท่านให้เกียรติท่าน
เรียกมาตลอด ให้เกียรติท่านนะครับ
ในการใช้ชื่อท่านมาเป็นชื่อวัด
ใช่ครับ
นะครับครับในยุคสมัยนั้นวัดเจ้ามูลมีความเจริญรุ่งเรืองขนาดไหนฮะ
วัดเจ้ามูลในสมัยนั้นก็เจริญรุ่งเรืองนะครับถือว่าเป็นวัดที่ทางเจ้านายให้การอุปถัมภ์อยู่นะครับผม
ครับ ครับ ครับผม
นะครับ
ครับ
ทีนี้ในถึงยุคหนึ่งของวัดเจ้ามูลเนี่ย ได้มีการสร้างพระเครื่องเนี่ย
ครับ
นะครับ สร้างพระเครื่องโดยนิมนต์หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ย
อ๋อครับผม
มาปลุกเสกพระกรุชุดนี้นะครับ
ครับที่จะนำมาให้ดูในวันนี้ด้วย
หลายๆ ใช่ครับหลายๆท่านเนี่ยกำลังสงสัยว่า
ครับ
พระกรุวัดจมูลเนี่ยหลายๆกระแสเนี่ย อาจจะบอกว่าเจ้าคุณนอปลุกเสกหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกจริงไหมวันนี้เราจะชี้ชัดกันนะครับตรงๆ
อืม อ๋อคือเป็นที่ถกเถียงกัน
เป็นที่ถกเถียงกัน
ฮะ
วันนี้เนี่ย
อืม
ทางผมนี่จะชี้ชัดให้ฟังเพราะว่าได้ศึกษากลุ่นี้มาเล่นกลุ่นี้มาก็นานนะครับหลายร้อยองค์
ครับผม อืม ครับกี่ปีกี่ปีพี่
อย่างน้อยๆก็ต้องมี 4-5 ปีนะครับเล่นกลุ่นี้เก็บกลุ่นี้มาเรื่อยๆครับ
ครับผม ครับพี่นัทขอย้อนไปนิดนึงที่บอกว่ามีการถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้นบอกว่ามีพระเกจิอาจารย์องค์ไหนบ้างนะที่มาปลุกเสก
ครับผม ก็มีเจ้าคุณนอครับผมเจ้าคุณนอ
ที่มีการเจ้าคุณนอแล้วมีองค์ไหนฮะ
มีหลวงปู่โต๊ะครับ
หลวงปู่โต๊ะ
หลวงปู่โต๊ะ
ครับผมหนึ่งในนั้นก็ต้องมีหลวงปู่ศุขด้วย
แล้วก็มี ใช่ครับผม
ครับผมแล้วข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาจากไหนที่มีการพูดคุยกันไม่จบไม่สิ้นทางนี้ก็ว่าองค์นี้ทางนี้ก็ว่าองค์นี้มันมาจากไหนยังไง
ครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อปี 2535 เนี่ย
ครับ
มันมีงานประกวดใหญ่อยู่ชุดหนึ่งนี่นะครับได้มีพระเครื่องของวัดจมูลเนี่ย
อืม ครับ
เข้าไปประกวดแล้วปรากฏว่าเป็นที่สนใจมากเพราะหนึ่งพระมีอายุและมีความเก่าเนี่ย
ครับ
นะครับ
อืม
สองก็คือศิลปะเนี่ย
อืมสวยงาม
ศิลปะนี่สวยงามนะครับ
อืม
เป็นศิลปะคล้ายๆพิมพ์ของหลวงปู่ศุขก็คือพิมพ์ประภามณฑล
ครับ
ข้างรัศมีนะครับ
อ๋อ
ทีนี้เขาก็เลยสืบสาวเราเรื่องกันหลายๆกระแส
ครับ
ที่บอกว่าเอ๊ะคนนู้นคนนี้ท่านใดเสกเนี่ย
ครับ
ความเป็นจริงแล้วพระชุดนี้เนี่ย
ฮะ
สร้าง นะครับผมสร้างตั้งแต่ 2460 ครับตัวจริงๆเลยสร้างเสร็จไว้เนี่ย
ครับ อืม
แล้วก็
อันนี้
ได้นิมนต์
มีบันทึกไว้ไหม
มีบันทึกแน่นอนครับ
ครับแล้วตอนนั้นทางวัดเจ้ามูลเป็นผู้สร้างเอง
ทางวัดจมูลเนี่ยทาง พระอธิการเพ็งเนี่ย
ครับผม
นะครับเจ้าวาดองค์ที่5เนี่ย
อืม
ได้เป็น
ประธานในการสร้าง
ประธานในการสร้าง
ครับผม
แล้วก็ได้นิมนต์หลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ย
อืม
มาปลุกเสกนะครับผมในคราวที่
ครับผม องค์เดียวเลยไหมนิมนต์มาองค์เดียวเลยไหมตอนนั้น
โอ้เกจิยุคนั้นเนี่ยสันนิษฐานว่าน่าจะเยอะเพราะขนาดหลวงปู่ศุขเนี่ยเป็นเกจิระดับประเทศเนี่ยมาเสกพระกุนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน
อ๋อ ครับ ครับ ครับผม
เจตนานี่บริสุทธิ์มาก
ครับ
คือสร้างไว้ใส่เจดีย์เพื่อสืบทอดศาสนา
ครับผม
นะครับผมคราวนั้นเนี่ยหลวงปู่ศุขเนี่ยเวลาท่านจะมากรุงเทพเนี่ยท่านจะมาพักที่วัดอนงที่เรารู้จักกันนะครับ
ครับ
พานั้นท่านมาเสกพระผงใบมะขามเสร็จท่านก็มาเสกพระกุวัจมูลเนี่ยนะครับ
อืม ครับ ต่อฮะ
เสกต่อและผงพุทธคุณต่างๆเนี่ยื
อ ม
ไม่ว่าจะเป็นผงของสมเด็จวัดระฆังหรือว่าอะไรเงี้ย
ครับ
จะมาผสมอยู่ในนี้หมดแล้วก็ผงพุทธคุณของหลวงปู่ศุขที่ท่านรวบรวมทั้งหมดเนี่ยท่านก็มารวบรวมเสกไว้ที่นี่หมด
อืม ครับ
และได้เชิญหลวงพ่อผ่องวัดสารสีนาเนี่ยเข้ามาเสกด้วยนะครับเข้ามาปลุกเสกด้วย
อืม ครับ
พระชุดนี้นี่เข้มขลังมากอายุอย่างน้อยก็ต้องมี90 ปีขึ้นนะครับผม
ครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้ดูเลย
ครับผม
นะฮะเริ่มที่องค์ไหนก่อนพิมพ์ไหนยังไง
องค์นี้ครับผม
ครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูไปนะฮะพี่นัทก็เล่าไปเรื่อยๆเป็นไงฮะคือตอนท่านมาปลุกเสกตอนนั้นเป็นไงบ้างพิธีปลุกเสกนี่เกิดขึ้นนานไม่กี่วันยังไงฮะ
ครับ พิธีปลุกเสกเนี่ย
ครับ
ปกติหลวงปู่ศุขเนี่ยท่านจะเสกพระอย่างหนึ่งเนี่ยท่านจะเสกเลขมงคล3579นี้นะครับ
ครับผม
ในช่วงสมัยนั้นท่านก็จะเสกพระกุนี้
ครับ
แต่ว่าท่านได้เมตตาสูงมากที่ท่านได้มอบผงพุทธคุณนี้ให้นะครับ
ครับ
ในราว2460เนี่ย พระชุดนี้เนี่ย สร้างเสร็จเนี่ย หลากหลายพิมพ์มาก
ครับผม
นะครับมีทั้งหมดนี้ทั้งหมด14พิมพ์เลยด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับ14พิมพ์เลยด้วยซ้ำแต่วันนี้เราเอานำมาหลักๆนี่ก็
กี่พิมพ์
หลากหลายพิมพ์นะครับ
ครับผมแต่ว่าหลักๆให้คุณผู้ชมจำไว้ว่ามีทั้งหมด14พิมพ์
มีทั้งหมดมี9 พิมพ์ ทั้งหมด14พิมพ์ครับผม
ครับฟันธงไว้14พิมพ์นะ
ฟันธงครับฟันธงครับ 14พิมพ์
ครับผมและ 14พิมพ์นี่คือใกล้เคียงกันไหมหรือว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย
ลักษณะเนี่ยทั้งหมดนี้มี2เนื้อนะครับผม
ครับ
เนื้อแรกเนี่ย
ฮะ
ทาง
อ่ะมาให้ผมให้ผมเป็นไงฮะ
เนื้อแรกเนี่ยจะเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ
ครับผม
ก็จะมีผงของพุทธคุณรวมด้วยแต่ว่าจะเน้นทางว่านสบู่เลือด
ครับผมถึงได้ออกสีแบบนี้นะฮะครับผม
ปูนเคี้ยวหมากนะครับ จะออกเป็นสีแดง
ครับ
ส่วนที่2เนี่ยจะเป็นเนื้อผงพุทธคุณคือเนื้อสีขาวเลย
แบบนี้ไหม
แบบนั้นเลยครับผม
เนี่ย ครับ
เนื้อสีขาวเนี่ย ก็จะเป็นเนื้อของผงสมเด็จวัดระฆังนะครับ
ครับผม
วัดพลับแล้วก็ผงพุทธคุณของหลวงปู่ศุขล้วนซึ่งเนื้อขาวเนี่ยจะพบน้อยมาก
ครับ ครับ
ยิ่งเป็นหลังยันอู่ใหญ่นะครับ
ครับ
อู่กลับหรือว่าดินสอเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับที่เราเคยเห็นก็จะปกติก็จะเห็นอู่เล็กอยู่นะครับ
ครับ ครับ ครับเท่าที่มีการบันทึกไว้รวมทั้งหมดทั้งสองเนื้อเนี่ยประมาณสักกี่องค์ฮะ
รวมๆกันนี่หมื่นเศษครับ
ครับ ประมาณหมื่นกว่าๆถึง
หมื่นเศษ
20,000 ไหม
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึง
ประมาณ
ฮะ
19,900 องค์เนี่ยจะเป็นไปได้เพราะว่าการสร้าง
ตีไปง่ายๆ 20,000 อ่ะสมมติตีไป 20,000 แล้วอัตราส่วนเนี่ยคือเนื้อว่านสบู่เลือดเยอะกว่าเนื้อผงเยอะไหม
20,000 เศษ ส่วนว่านสบู่เลือดเนี่ยพิมพ์ที่พบเจอที่เยอะที่สุดเนี่ย
ครับผม
จะเป็นพิมพ์หลังยันมะอุคือพิมพ์นี้นะครับ
นี่คือพิมพ์นี้ด้าน
คือพิมพ์นี้
หน้าเนี่ยจะคล้ายๆกัน
ด้านหน้านี่ศิลปะเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากหลวงปู่ศุขแน่นอนครับเพราะว่า
ครับผม ด้านหลังก็
ด้านหลังนี่จะเป็นยันของมะอุครับ
ครับ ครับยันนี่คือเกิดขึ้นจากการอะไรพี่คือหมายถึงว่าเขามีแม่พิมพ์มากดไปหรือว่าไง
ยันนี่มะอุเนี่ยใช้แม่พิมพ์กดแต่ว่าสำหรับยันเนื้อว่านสบู่เลือดเนี่ย
ครับ ครับ
ยันอูเดียวเนี่ยใช้กันจานนะครับผม
นะฮะ
ใช้กันจาน
อ๋อ
พระทุกองค์ใช้ กันจานมากกว่า 80% ยกเว้นพิมพ์มะอุเนี่ย
ครับ
ทำให้แสดงถึงความวิริยะอุตสาหะของเกจิผู้สร้างและความตั้งใจสูงมาก
ครับผม
พระชุดนี้เนี่ยเรียกว่าพุทธคุณนี้ครบรอบด้านนะครับ
ครับ
ครบรอบด้านเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อขาวเนื้อแดงนะครับ
ครับกับพุทธคุณเหมือนกัน
มีปาฏิหาริย์ต่างกันเนื้อขาวเนี่ยจะโดดเด่นทางด้านของเกี่ยวกับ การงานการก้าวหน้านะครับและการอธิษฐานขอในต่างๆเมตตามหานิยมมีครบเครื่องเนื้อขาวนี่เพราะมีผงสมเด็จวัดระฆังด้วยนะครับ
เมตตามหานิยมอะไรเงี้ย ครับผม
อันนี้ชี้ชัดแล้วก็มีส่วนของเนื้อแดงเนี่ย จะโดดเด่นทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันนะครับไม่ว่าจะเป็นมะอุไม่ว่าจะเป็นอูเดียวเนี่ย
ครับผม
เหนียวนักนะครับผม
ครับ
ก็มีประสบการณ์หลายๆอย่างอย่างเช่น ทางด้านของช่างกลเนี่ยก็เคยใส่เข้าไปแล้วก็เกิดการอุบัติเหตุ
อืม
กระแทกกระทั้งขึ้นมาแต่ว่าก็ไม่ถึงกับบาดเจ็บนะครับแล้วก็มีอุบัติเหตุรถยนต์
ครับ
วินมอเตอร์ไซค์เข้าชนกับรถพ่วงเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับเขาก็ยังลุกขึ้นมาได้เพราะพระชุดนี้มีพุทธคุณสูงมากครับ
อืม ครับ ครับผม ครับผมเอาละครับนี่คือโดยคือเรื่องราวนะครับโดยสังเกตนะของพระกรุวัดเจ้ามูลถือได้ว่าน่าสนใจมาก
ครับ ครับ
มีทั้งหมด14พิมพ์คุณผู้ชมต้องไปศึกษากันนะฮะซึ่งเยอะมากนะฮะเวลาใกล้หมดแล้วพี่มาต่อตรงนี้อีกนิดนึง
ครับ
พระเครื่องนะครับที่ปลุกเสกโดยหลวงปู่ศุขแต่ว่าไม่ได้ออกที่วัดมะขามเฒ่า
ครับ
นะครับเอาความนิยมก่อนไล่จากอันดับที่4ไปถึงอันดับที่1องค์ไหนนิยมอันดับที่ 4นะ
เหรียญนี้ครับผมเหรียญนี้จะนิยมสุดครับ
ไม่นิยมที่สุดเหรออันนี้นิยมที่สุดปะ
นิยม
ใน 4องค์ใน 4 งั้นเอาไว้ทีหลังพี่เราไล่จากอันดับ4ขึ้นมาองค์ไหน
ในที่สุดในสี่องค์นี้ครับผมที่มาโชว์ อันดับ4มา
นะฮะไหนฮะเป็นไง
จะเป็นชุดรวมครับระฆังหลังค้อนนี่ก็
ครับผม
คือทุกคนจะรู้จักนะทุกท่านจะรู้จักระฆังหลังค้อนก็คือเป็นพระเหนียวคงกระพันแน่นอนครับอันนี้ก็ไม่ต้องบรรยายเยอะนะครับหลวงปู่ศุขท่านก็มาเสกนะครับผม
ครับ ครับผม นี่
นี่คือ1ชิ้นแล้ว
ครับผมต่อไปฮะอันดับที่3
นะครับผม ไล่มาก็คือกิ่งไกลปืนเที่ยงนะครับ
ครับผม
นี่ก็สร้างพิธีใหญ่นะครับผม เที่ยงวันนี้ก็เกิดการยิงปืนแต่ว่ายิงปืนไม่ออกก็เลยเป็นที่มาของกิ่งไกลปืนเที่ยงอันนี้คงกระพันแน่นอนครับ
ครับผมนี่
คงกระพัน
คือพระยุคสมัยก่อนก็จะเน้นเรื่องของคงกระพันเป็นหลัก
ใช่ครับเพราะว่าเป็นยุคสงคราม
ครับต่อไปฮะ
เหรียญที่4นี่ก็คือจะเป็นเหรียญที่3ก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับ
เหรียญที่ 3ครับผม ครับผม
เหรียญพระบรมธาตุเนี่ยหลวงปู่ศุขเนี่ยเสกก่อนท่านมรณภาพไม่นานนะครับเหรียญเนี่ยจะเป็นเหรียญหนึ่งในตำนานของเหรียญเกี่ยวกับพวกพระธาตุต่างๆที่เป็นจากเพคีพระธาตุเหรียญนี้จะสวยที่สุดในรอบ10
ครับ
ปีนะครับ
ครับผมแต่สวยจริงๆนะคือย้อนกลับไปยุคสมัยนั้นเนี่ยรูปทรงนะฮะต่างๆการออกแบบถือได้ว่าผมว่าล้ำสมัยนะตอนนั้นนะฮะครับต่อไปคือนิยมอันดับที่1นะครับ
ที่มี สวยมากครับ ล้ำครับ ใช่ครับ อันดับที่1 นี่
ครับ
สำหรับเหรียญนี้เรียกว่าเหรียญออกวัดโพธารามนะครับผม
ครับ ครับ
เหรียญนี้เป็นเหรียญยุคเก่านะครับสร้าง2461นะครับแล้วก็มีจานของหลวงปู่ศุขด้านหลัง
ครับผม นะครับ
ทางพี่จะเห็นรอยจานอยู่ด้านหลัง
ครับผมตรงนี้นะครับเห็นอยู่
สวยงามนะครับผม
ครับ
แล้วก็เป็นพระที่หาดูได้ยากเพราะสภาพสมบูรณ์นี่มีน้อยเพราะแต่ก่อนนี้ใช้กันล้วนๆนะครับผม
ครับผม นะครับยังไม่มีการใส่กรอบใส่อะไรนะฮะเอาละครับสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่อยากจะต่อยอดพระกรุวัดเจ้ามูลครับมาพูดคุยกับพี่นัทได้
ครับผม ได้ครับผมครับผม
ขอบคุณพี่นัทพุทธคุณมากๆครับที่มาแนะนำเรื่องราวดีๆนะครับมาต่อยอดกันสำหรับพระกรุวัดเจ้ามูลคุณผู้ชมที่สนใจนะก็อันนี้คือข้อมูลเนื่องจากเวลาเราน้อยก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมเนี่ยไปศึกษากันต่อนะครับรับรองว่าไม่ยากจนเกินไปนะฮะลองมาศึกษากันวันนี้ขอบคุณพี่นัทมากๆครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับมีผู้เชี่ยวชาญรอคุณผู้ชมอยู่ครับจะเป็นเรื่องไหนประเด็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกลับมาเจอเขาครับ